สวัสดีคนดูทุกท่านครับ อยู่กับผมฟูควิกในช่องพาไปเกมนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม farlight 84 นะครับ เป็นเกมแนว battle royale นะครับ ประมาณแบบ พับจี แต่ว่าเออมีพลังมีอะไรนิดหน่อยที่มันแตกต่างกันออกไปนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมผมจะมาโซโล่คนเดียวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะชนะไหมนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ชอบเกมแนว battle royale นะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูแล้วกันนะ เออมันเป็นเกมในโทรศัพท์ด้วยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ถ้าสมมุติว่าเราเล่นในคอมมันก็จะเจอคนในคอมนั่นเองนะ เออเนี่ยก็จะมีแบบว่ากด E กระโดดได้นะ พุ่งไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวไปรอดูในเกมเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะพยายามทำให้ได้ที่หนึ่งแล้วกันเนาะติงติงติงตังไตตังติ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 งอะติงติงตังตังตังติงตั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 งโอเคก็สำหรับตัวละครที่ผมจะเล่นผมจะเล่นเป็นตัว Phantom นะครับ เพราะว่า
Funds.
ถ้าไปลุยโซโล่คนเดียวเนี่ย Phantom จะเป็นตัวละครที่เหมาะในการเล่นที่สุดแล้วเพราะว่ามันสามารถที่จะ
One's plenty.
scout เอ่อตัวละครโดยรอบได้เนาะตอนนี้ผมอยู่ระดับแพลตินัมหนึ่งนะครับ นี่ Outstanding Survivor โอเค หวังว่าเราคงจะเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวสำหรับแมตช์นี้นะ คงจะไม่มีคนเก่งกว่าเราแล้วล่ะ
Ready to land.
โอเค ผมลงนี่เลยครับ Sunflower Shopping Mall ฮะ
I can feel your adrenaline.
รอดูว่ามีคนไหมโอ้โห น่าจะมีอยู่ประมาณสักตี้หนึ่งไหมเนี่ยมีคนลงใกล้ๆเลย โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอ่อรีบหาอาวุธให้ได้ไวที่สุดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะม่องเราได้นะ เอามาติดคือติดคือ นี่เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันเอาเลยครับตอนนี้มันลุ้นแล้วฮะว่าผมจะสามารถรอดไปได้สักกี่น้ำอะนะ ก็น่าจะมีคนอยู่ใกล้ๆนะครับ หรือเปล่า ได้ยินเสียงกึบกับกึบกับอยู่เนี่ยเหมือนได้ยินเสียงคนวิ่งอยู่ตลอดเวลา เอ่อระวังตัวไว้ให้ดีๆแต่ก็เสียงเงียบไปแล้วนะใช่ไหมกูคุยกับใครเนี่ย <laughs> ทำหน้าที่เก็บเกาะเก็บของไปให้ได้มากที่สุด อ่า นี่ไง สเกลแม่งเลย เอาไม่เจอ บัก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 เรียบร้อยครับ
Direct hit. Attacking!
ล้มไปหนึ่ง โอเค สวย ก็ขอบคุณนะเพื่อนที่ฟาร์มของมาให้เราส่วนหนึ่งนะ
Bandaging. Oh, almost done.
เราจะได้ไม่ต้องไปตามเก็บ โอเคครับ พันแผลสักเล็กน้อย เก็บของให้หมด อันนี้ผมชอบอย่างหนึ่งเอ้ย มันโดดร่มกลับมาที่เดิมเหรอ ผมชอบอย่างหนึ่งคือเกมนี้นะมันก็เก็บของ auto ให้นะครับ เอ่อ อันนี้ เอ้ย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 ล่อแล้ว โดนล่อแล้ว โดนล่อแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเติมเกราะสักเล็ก น้อย แล้วเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้แม่ย้อย
Restoring shield.
อืม ปลาสเกลไป เฮ้ย กูปลาไปไหนน่ะ <laughs> ปลาลงข้างล่างไอ้เวนโอ้โถ่ อยู่ไหน ลงมาแล้ว
This place is dangerous. Careful not to get burned.
อยู่ไหน เดี๋ยวบอกว่าปีนขึ้นมาอีกแล้ว
This place is dangerous. Direct hit.
มาเพื่อนใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายแล้วอืมตายอีกรอบเลยนะ
Reloading.
ไม่เข็ดใช่ไหมรอบแรก โอเค เรายังพอที่จะสามารถ เอาชนะคู่ต่อสู้ได้ครับในระหว่างนี้ต้องเติมเกราะ เผื่อไว้หน่อย
Restoring shield.
เพราะว่าจะมีเอ่อใครต่อใครนะก็ไม่รู้น่ะพร้อมที่จะมา หลอยเราได้ตลอดเวลาผมก็ไม่รู้ว่าไอตัวเมื่อ
Bandaging. <sighs> Almost done.
กี้ใช่ตัวเดิมหรือเปล่านะโอเคไป เริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆครับยิ่งเราแบบว่าอืมแรงสูงขึ้นมันก็จะเจอแต่แบบตัวตึงๆนะ เพราะว่ามาตอนแรกๆเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าถ้าจะเป็นแทบทุกเกมเลยนะครับ easy คือแม่งจะแบบแจกบอทมาให้เราเจอยับยับเลย แต่ตอนหลังเราก็จะเจอกับตัวที่มันโหด
Reloading. Silky smooth, baby.
ขึ้นเก็บอาวุธเก็บอาวุธ เก็บรัวๆไปได้คูณสองมาสกคูณสองโอเคใส่กับสไนโอเคก็ที่นี่ไม่รู้ฟาร์มเสร็จหรือยังนะแต่กูก็ไปแล้วโอเคเดี๋ยวเก็บอันนี้หน่อยนะครับเกมนี้สามารถอัพเกาะได้นะนี่กดตัว V มันก็จะมีถ้าสมมติว่าแบบว่าเราเก็บเกาะมามากพอนะครับผมเนี่ยเก็บไอ้เจ้ากล่องฟ้าๆเนี่ยนะฮะเราก็จะสามารถที่จะ ได้เกาะเพิ่มเอาไปอัพเกาะจนถึงเกาะแดงได้ เกาะแดงปึ๊บก็จะแบบว่าถึกเลยคราวนี้ วันนี้ถ้าสมมติว่าผมพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องก็ต้อง sorry ด้วยนะคนดูเพราะว่าแบบพอดีแบบเพิ่งตื่นเลยนะ เออน้ำยังไม่อาบฟันยังไม่แปรง เล่นเลย <laughs> ใช้ได้ไหม ก็ไม่ค่อยติดเกมเท่าไหร่เลยนะ โอเค นี่เลยแล้วเก็บ อันนี้ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ไปต่อครับผมจะไปฟาร์มที่หมู่บ้านใกล้ๆนี้แล้วกันก็สำหรับการเล่นคนเดียวนะในความคิดผมคือมันต้องตีแบบว่า เอ่อวิ่งรอบๆวงเอาไว้เว้ยคือมันแบบว่าถ้าเราอยู่ในวงเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะลำบากนะ เพราะว่าเราก็มาคนเดียวไงเราสู้สองคนมันยากอยู่แล้วนะไม่มีอะไรให้กูเก็บเลยเหรอ รู้สึกว่าผมเปลี่ยนปืนดีกว่าเพราะว่าปืนนี้มันยังรัวไม่ค่อยสะใจผมเท่าไหร่นะโอเคเปลี่ยนเป็นปืนนี้แล้วกันปืนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ แต่ก็เก็บไว้ก่อน น่าจะได้น่าจะดีกว่าอันที่ผ่านๆมาละมั้ง เฮ้ยข้างหน้า
Open fire.
เรียบร้อยครับมองไปอีกหนึ่ง
Reloading. Silky smooth, baby.
รู้สึกว่ามันจะมีพวกมันด้วยหรือเปล่า เพราะถ้าสมมติว่ามาคนเดียวเนี่ยก็คือโดนยิงปึ้งแล้วก็แตกเลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือมันยังแบบว่าชักดิ้นชักงออยู่ไง โอเคแล้วตอนนี้วงบีบละผมก็ เราก็ไม่น่าจะไปฟาร์มตรงนู้นได้เยอะแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้าแล้วกัน เฮ้ยข้างหน้าอีกแล้ว นู่นเลย ยิงปรูพรมมาไม่โดนในเวน <laughs> ยิงไม่โดนนี่ข้างหน้าก็มีฝั่งขวามีทั้งฝั่งขวาฝั่งซ้ายเลยตอนนี้โอ้โหมีหลายตัวด้วยฮะ แล้วก็เราขอปูพรมไปอีกรอบ นี่เลยอืมใส่เลยเรียบร้อยครับโดนโดนเล็กน้อยครับโดนเล็กน้อย ปูพรมไปอีกปูพรมเลย มีหลายตัวอยู่นะเนี่ย
This place is dangerous.
โอ้ปืนนี้ก็ไม่ค่อยรัวอีกไอเวน
Like my
เฮ้ย
This place is dangerous.
เรียบร้อยครับตายคู่ไอเวน
Are now the Reaper.
สวย โอเคเราหาปืนผมเปลี่ยนเป็นปืนอันนี้แล้วกัน Generator โอเคน่าจะดีหน่อยนะ วงบีบนะฮะแต่ว่าเรายังอยู่ในรัศมีที่ถือว่ารับได้อยู่
Spawners disabled.
รีบไปเก็บของแล้วก็รีบไปเมื่อกี้เหมือนเห็นอีกตัวนึงนะ เฮ้ยโดดร่มมาปะเนี่ย โดดร่มมาปะเนี่ย
Like my bullets?
อืมอืมอืมไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่ต้องเล่น <laughs> โอเคไปฮะไปต่อเฮ้ย
This place is dangerous.
อืมอืมเฮ้ยตัวนี้ชื่อคุ้นๆนะเนี่ยเหมือนเรา
Well,
ล่อไปแล้วหรือเปล่าไปเพื่อน เก็บของเขาสักหน่อยครับเออเป็นทางเดินให้เราได้ก้าวผ่านไปแล้วกันจะได้ไม่แลดูเจ็บช้ำน้ำใจเกินไปเฮ้ยเดี๋ยวขอเติมเกราะสักเล็กน้อยจะได้มีแรงไปสู้ต่อนะไบอันเป็นข้อสันนิษฐานนะครับเพราะว่ารถเนี่ยจอดไว้แบบบึบบับเลยนะของสำคัญ รอบเมืองตรงนี้เลยทีเดียว เดี๋ยวผมขออัพเกราะก่อนก่อนแล้วเข้าไปบวก พวกมันอาจจะบวกกันแล้วแล้วก็ไปแล้วก็ได้ เฮ้ย นี่ ไงเจอแล้ว
This place is dangerous. Open fire!
นี่คือข้อดีของสเกลนะครับอ่าล้มไปอีกหนึ่งล้มไปอีกหนึ่ง
Reloading. Silky
รีบยิง เลยเดี๋ยวมึง
I need to train more.
ชุบขึ้นมา คือบางตัวนะมันมีแบบว่า skill ชุบตัวเองด้วยนะ ต้องระวังเอาไว้ เก็บของเขาสักหน่อย อืมไหนๆก็เป็นทางผ่านแล้วละ ปืนนี้ก็ใช้ได้อยู่นะสามสิบเอ็ดนัดเฮ้ย
Do it.
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง
That was easy.
ก่อยดากอน นู่นข้างหน้านู้น
En route.
บอกเลยว่าไกลมากเลย ยิงยากสุดๆโอเค ไปนู่น ละ
This place is dangerous.
อื ม
Careful not to get burned.
ไม่มีสโคปดีๆนะครับ ไม่ งั้นจะสามารถล่อเขาได้อยู่
This place is dangerous. Careful not to get burned.
อันนี้ยิงยากมากนู่นข้างหน้า บัก
This place is dangerous.
บัก บัก
Careful not like my bullets.
วิ่งกลับไปแล้ว วิ่งกลับไปแล้ววิ่งกลับไปแล้ว
This place is dangerous. Reloading.
เอ้ยสุนหมด
What's the rush, sweetheart?
อืม
Enemy killed.
อันนี้บอทหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันจังหวะนี่ก็เก็บของมาก่อนอืม เก็บรัวๆไป อุ้ยแต่ว่าฝั่งนู้นซัดกันยับเลยนะ เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นแล้วฮะเพราะว่าเอ่อวงมันจะบีบมาฝั่งนี้นะ เฮ้ย เสียงยิงปืน อ๋อ นี่ไง ฝั่งขวา สู้ๆนะ เพื่อน สู้ๆนะเพื่อน อืม
Direct hit.
เอ้ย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  อย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง ใจเย็น ใจเย็น <laughs> อืม สู้ๆนะเพื่อน สู้ๆนะเพื่อน ล้มไปสองครับ มาอีกหนึ่งข้างหน้า
This place is dangerous. Careful not to get burned.
เอ๊ะ
Reloading. What's the rush, sweetheart?
เอ๊ะ เรียบร้อย หมด เอาแล้วทำไมไม่เก็บของอ่ะ เก็บของเลยเพื่อน โอเคครับ เราเป็นเกาะแดงละ
Direct hit.
อืม
Already?
เหลืออีกเจ็ดคนครับ ทั้งแมป รีบอัพเกาะแดงก่อน โอเค ตอนนี้เกาะเราเต็มนะฮะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บของอะไรมากมาย ก็เก็บเฉพาะของสำคัญสำคัญเฉยๆ รอดูก่อน อ่ะ มี scope ไหม มี scope ไหม scope ดีๆ อยากได้ scope ดีๆสักอันนะเพื่อน ไม่มี ใน airdrop มี Rhino ด้วยแต่ว่าผมไม่ใช้อะ ใช้ไม่เป็น เป็นปืนยิงระเบิด เอ้ย นี่มันเมืองแรกป่ะวะ เมืองที่เราผ่านมาไหม สรุปแล้วก็กลับมาเมืองแรกเหรอ <laughs> ไม่ได้ไปไหนนู่นไง
Like my bullets? This place is dangerous.
นี่กูช่วยมึง เลยนะเนี่ยอืม
Careful not to get burned.
อืมไปอีกสองครับ
Reloading. Pretty soon, baby.
เหลือห้าคนครับคราวนี้ เราต้องเป็นหนึ่งในตองอูให้ได้ ผมจะไม่แพ้เกมนี้เราเป็นที่หนึ่ง กูเผาแม่งเลย <laughs> เอาติดชิบหาย อืม ล้มไปหนึ่ง อุ้ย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 โดนยิง โดนยิง เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ต้องเสือซุ่ม ต้องเสือซุ่ม
Nice, baby.
อืม เห่าแม่งเลย เห่าแม่งเลย
Like my bullets?
โอเค เลือด เลือดเขาลด ลดไปเยอะแล้ว เลือดเขาลด เลือดเขาลดไปเยอะแล้ว อืม อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิง โดนยิง ขับเข้าบ้าน
This place is dangerous. Is there no one else?
โอ้ยวงบีบ
Bodies are starting to pile up.
วงบีบ เยอะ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 มาก เยอะมาก อยู่ไหนวะ นี่ไงข้างนอก
Direct hit.
โอ้โห
Victory!
มาฟักเกอร์ victory ฮะ ที่หนึ่ง ในแมตช์นี้ หนึ่งในตองอูครับ kill ไปยี่สิบเอ็ดตัว
Danger is my middle name.
ก็ถือว่า ใช้ได้อะ เออสำหรับแพลตินัมนะครับผมเฮ้ยขึ้นเป็น Diamond เลย จริงๆมันผมก็ไม่รู้นะว่ามันอะไรยังไงนะครับผมแต่ว่าขึ้นมา Plat นี่ก็ ก็พอที่จะตึงเริ่มตึงนะอ๋อเดี๋ยวเราเรามาลองดูนะกันนะครับผมว่ามันมี rank อะไรบ้างนะครับก็จะมี Silver นะ Gold Plat แล้วก็ Diamond ที่ผมที่ผม <laughs> ทุย ที่ผมเพิ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ Grandmaster มี Ace แล้วก็ Legend นี่ครับก็เหลืออีกสามขั้นนะที่จะไปแต่ว่าสามขั้นนี้คงตึงน่าดูเลยล่ะ Diamond ก็น่าจะตึงละโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมก็อยู่ระดับกลางๆนะก็ไม่ได้ถือว่าเอออาจจะยังอาจจะยังเจอคนที่แบบไม่ได้โหดมากอะไรอย่างเงี้ยนี่ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม farlight 84 นะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบเกมแนวแบบนี้นะครับผมก็สามารถมาลาวโดดกันไปเล่นได้นะครับผมทั้งในโทรศัพท์แล้วก็ใน Steam ด้วยนะครับเกมแนวนี้มันอาจจะเข้ามือผมได้แหละนะเกมอื่นแม่งไม่รู้ว่าแบบพวก พับจี พวกอะไรเงี้ยผมแม่งกากชิบหายเลยนะคนดูเกมนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยครับผมอ่านี่ไงโหลด พับจี เสร็จพอดีเลย <laughs> ไปละเจอกันคลิปหน้าครับ